สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ thanida tarot นะคะ channel ศาสตร์ของการดูดวงจากพลังงานของไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็พลังงานของไพ่ Oracle ด้วยเช่นกันวันนี้อาจารย์ขอต้อนรับนะคะ ทั้งสมาชิกใหม่ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ต้อนรับสมาชิกเก่าทุกท่านด้วยเช่นกันเนาะอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าพวกเราจะอยู่กับช่องนี้ channel นี้กันเป็นนานๆเนาะหากรักการอ่านไพ่ของอาจารย์นะคะหากถูกจริตในสำเนียงการพยากรณ์ของอาจารย์ก็รบกวนนะคะ ขอเป็นค่าครูให้กันนิดนึงเนาะในการกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้จูนกับพลังงานของช่องนี้ channel นี้กันให้ติดเนาะแล้วอาจารย์ก็ขอขอบคุณลูกดวงทั่วโลกเลยนะคะ ที่เข้ามากดติดตามอาจารย์นะคะ แล้วก็วันนี้สัญญากันว่าเราจะมี random ฉบับสั้นๆนะคะ ช่วงเย็นๆกันวันละ 1 คลิปเนาะเป็น random ไพ่เล่าเรื่องแล้วแต่ไพ่จะบอกเล่าเรื่องราวอะไรนะคะ ก็ให้พวกเราเปิดใจฟังดู ถ้ามันตรงตั้งแต่ energy ของพวกเราก็แสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณแล้วมันจูนกันให้ติดถึงได้มาเจอ random นี้เนาะมันจะไม่มีการตั้งชื่อเรื่องนะ จะให้ไพ่เล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเรื่องของคุณล้วนๆเลยแหละนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะหาเวลาทำให้พวกเราทุกเย็นนะคะ เพื่อเป็นการไม่ทิ้งกันนะคะ ให้พวกเราหายคิดถึงเสียงอาจารย์นะอ่ะโอเคไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไปเรื่อยๆเลยมันเป็นเรื่องของเราหรือเปล่านะ ถ้าเราฟังแล้ว energy มันค่อนข้างตรงก็แสดงว่าใช่แน่นอน แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนนะว่า มันเป็น พลังงานโดยรวมนะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเรื่องราวของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือว่าไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเปิดใจฟังเอานะคะ แล้วก็ดึงดูดเอาแต่พลังงานที่มันเป็นพลังงานเรื่องราวของเราจริงๆไปปรับใช้นะ สัญญากันก่อนนะคะอ่ะโอเค ขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาเจอ random นี้หน่อยนะคะ ว่าพลังงานคุณเป็นประมาณไหนนะ มาดูซิว่ามันใช่เรื่องของคุณหรือเปล่านะคะไพ่ The Tower มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบฉับพลันกับคุณนะ แต่มันจะเป็นเหตุการณ์อะไรล่ะ เป็นเหตุการณ์ของ Page of Wands เป็นเหตุการณ์ของการมีใครสักคนกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ หรือคุณอาจจะตัดสินใจนะคะ แบบฉับพลันในการตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้นะคะอ่ะชาวธาตุลมนะคะ แล้วก็ชาวธาตุไฟนะ ไพ่พลังงานของ King of Pentacles ชาวธาตุดินนะคะพฤษภมังกรกันนะคะ ไพ่พลังงานของสี่ไม้เท้า Four of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟโดดเด่นนะ มาดูที่พลังงานใบแรกกับใบที่ 2 ที่อาจารย์จะขอขยายความจากไพ่ The Tower ให้กับเรานะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ Page of Wands การเริ่มต้นนะคะ คุณจะมีการเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยฉับพลันนะคะ เริ่มต้นแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว อาจจะเป็นการเริ่มต้นเดินทาง การเริ่มต้นทำธุรกิจ หรือว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ โดยที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ทันตั้งตัว ตั้งตัวไม่ติด แต่มันเป็นสิ่งที่ดีไหม เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าถามถึงความรัก มันมีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นกับความรักที่จบกันไปแบบกระทันหัน มันก็จะกลับมาหาคุณแบบกระทันหันด้วยเช่นกันนะคะ The Tower แล้วมาขยายด้วยไพ่ของ Page of Wands เนี่ย ไพ่ของเด็กถือไม้เท้าเนี่ย มันเป็นการขยายออกมาที่ค่อนข้างสวยงามนะคะ มันเป็นแนวขยายที่มันขยายออกมาแล้ว มันเป็นเรื่องราวที่ดี เพราะว่าไพ่ The Tower จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ไพ่เสียนะ ถ้ามันดูที่บริบทของไพ่รอบข้าง ถ้ามันเป็นไพ่ดาบมันก็จะเป็นเรื่องของความเสียใจนะคะ แต่อันเนี้ยมันมาขยายด้วยไพ่ของ Page of Wands มันคือการเริ่มต้น หรือตัวคุณอาจจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ อาจจะตัดสินใจแบบกระทันหันโดยที่แบบว่า เหมือนกับหักดิบตัวเองอะหักดิบตัวเองกับเรื่องบางเรื่องแล้วลุกขึ้นมาสู้กับตัวเอง ลุกขึ้นมา ไม่ซึมเศร้า ไม่เจ็บปวด ไม่ทรมานอีกแล้วลุกขึ้นมาสู้อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะไพ่ The Tower กับ Page of Wands นะคะ หรือถ้าอ่านไพ่ความหมายใบเดียวเนี่ย ก็ถือว่ายังเป็นเรื่องดีอยู่นะคะ เพราะมันเป็นใบแรก มันจะมีเรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้นกับคุณกระทันหัน แต่มันจะเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เรื่องที่ร้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักการวนกลับมาของใครบางคนนะคะ หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าเรา หรือเราอายุน้อยกว่าเขาก็ได้ มันจะมีการวนกลับมามีการเริ่มต้น ถ้าคุณอธิษฐานเอาเป็นเรื่องของความรัก มันก็จะมีการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของความรักโดยกระทันหันด้วยเช่นกันนะคะ ไพ่ของ King of Pentacles ตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบขรึมเป็นคนที่ค่อนข้างอยู่บนที่สูงละนะคะ เหมือนกับตัวคุณเนี่ยอยู่บนหอคอย คือคุณไม่ได้ยุ่งอะไรกับใคร หรือว่าความสำเร็จในตัวคุณเนี่ยมันค่อนข้างล้นหลามนะคะ คุณอาจจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานฐานะทางการเงินการงานค่อนข้างมั่นคงอ่ะ คนอื่นเขาดูแบบยังจับต้นชนปลายชีวิตไม่ถูก แต่คุณเนี่ยค่อนข้างครบองค์ประกอบและค่อนข้างสมบูรณ์แบบ ค่อนข้าง complete ในชีวิตของตัวเอง ว่าง่ายๆคือค่อนข้างสมบูรณ์ในชีวิตของตัวเองแล้ว มีทั้งหน้าที่การงานการเงินนะคะ เหมือนกับตัวคุณกำลังรู้สึกว่า คุณอยู่เหนือคนอื่นอะในทุกๆเรื่อง หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะอยู่เหนือการควบคุมอารมณ์ของคุณก็ได้ เมื่อก่อนคุณอาจจะดูเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะคะ จิตใจสับสนวุ่นวาย แต่ตอนนี้อาจารย์เชื่อว่าคุณนิ่งมาก ในขณะที่คุณเหมือนกับไพ่ใบนี้มันมี ผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่บนเขากวาง เขากวางนี่มันเจ็บอยู่นะ แต่คุณไม่รู้สึกเจ็บกับการยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนกับว่าคุณสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้ เก็บอารมณ์ของความรู้สึกของคุณได้ เก็บทรงได้อยู่นะคะ เหมือนกับว่าคุณกำลังพยายามที่จะหันกลับมาโฟกัสตัวเอง หันกลับมารักตัวเอง หันกลับมาเคลียร์ใจตัวเอง หรือคุณกำลังเริ่มที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นชิ้นเป็นอันโดยการเริ่มลงมือทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ แล้วอาจารย์ก็เชื่อว่าในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะออกไปในแนวของเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เจ้าของโครงการเจ้าของกิจการนะคะ หรือมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แล้วคุณก็กำลังประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยนะ King of Pentacles แต่คุณเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ เป็นคนที่ ดูนิ่งๆ ดูภูมิฐาน เก็บความรู้สึกเก่ง พูดน้อยนะคะ หรือตัวของคุณอาจ กำลังประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การเงินหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะมากมาย ทั้งๆที่คนอื่นมีปัญหาเรื่องการเงินขนาดเศรษฐกิจขนาดเนี้ย แต่คุณเป็นคนที่สวนกระแสธุรกิจ การทำงานของคุณ บริษัทของคุณ หรือว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมันไปได้ แต่ของคนอื่นเนี่ยโอ้โหซบเซามาก มันอาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของ Four of Wands นะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู พลังงานของการที่คุณมีอะไรที่มันค่อนข้างครบ perfect บางคนอาจจะมีครอบครัวที่มีความสุข บางคนอาจจะกลับไปเยี่ยมบ้านนะคะ ไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่พร้อมหน้าพร้อมตากินข้าวเย็นกันออกไป สังสรรค์กันกับครอบครัวแล้วดูมีความสุขก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือไพ่เนี้ยมันก็เป็นไพ่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ คุณจำได้ใช่ไหมคะว่าไพ่ใบแรกของคุณเป็นไพ่ The Tower นะ ไพ่ใบปีกของคุณเป็นไพ่สี่ไม้เท้า อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าคนที่เคยมีความสัมพันธ์ที่เป็น commitment คำว่าครอบครัว เลิกลากันไปกระทันหัน ก็อาจจะวนกลับมาหาคุณกระทันหันก็ได้ หรือคุณจะอาจจะได้กลับ มามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง หรือคุณอาจจะได้หวนกลับมาใช้ชีวิตคำว่าครอบครัวด้วยกันกับคนคนนี้อีกครั้งหนึ่ง หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตการเป็นครอบครัวกับใครสักคนหนึ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานไว้ เพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้าเป็นไพ่ของความสำเร็จ เป็นไพ่ของความ complete ในชีวิตนะคะ ชีวิตมีความมั่นคงมากขึ้น มีบ้านอยู่ บางคนอาจจะซื้อบ้าน บางคนอาจจะตกลงเซ็นสัญญา คุยกับ Financial คุยกับธนาคารแล้วกู้บ้านผ่าน อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน คุณจะมีทรัพย์สมบัติเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น Four of Wands ความมั่นคงในเรื่องของการที่มีที่อยู่อาศัยที่มันเป็นความมั่นคง เมื่อก่อนคุณอาจจะเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดเช่า แต่ตอนนี้คุณอาจจะมีเป็นอาจจะมีบ้านเป็นของตัวเองก็ได้นะ อาจารย์มองแบบนั้นนะ แล้วก็สี่ไม้เท้าก็อย่างที่บอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องของความรักอาจารย์เชื่อว่ามันกำลังจะเข้ามาถึงความสำเร็จของคุณนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกับใครสักคนหนึ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้เมื่อสักครู่นะอ่ะโอเค นี่คือเรื่องราวของ energy ของคุณนะ ถ้าใช่ก็ไปต่อ ถ้าไม่ใช่จะไปต่อก็ได้นะ หรือจะพอแค่นี้ นี่เป็นคำถามที่ยอดฮิตสำหรับลูกดวงที่เข้ามาเปิดดวงกับอาจารย์ เป็นคำถามยอดฮิตมากเลยอาจารย์คะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ส่วนใหญ่อาจารย์หญิงก็จะบอกว่าให้หยุดเถอะค่ะ ถูกไหมถ้าใครเคยเปิดดวงกับอาจารย์ อาจารย์ก็จะชอบว่าให้หยุดเถอะค่ะ เพราะว่าอาจารย์ไม่อยากเห็น FC อาจารย์ร้องไห้ ไม่อยากเห็น FC อาจารย์โศกเศร้านะคะ อยากเห็น FC ของอาจารย์มีความเข้มแข็งรักตัวเองนะคะ ทำตัวสวยๆหล่อๆเข้าไว้นะ สวยๆหล่อๆเข้าไว้นะ ภาษาอาจารย์น่าจะไปออกแนวนั่นแล้วนะเนี่ย อ้าว Temperance ไพ่ใบนี้เขาอยากออกมาเลย ก็ออกมาละนะ ขออีก9ใบ 1 2 3 4 อาจารย์เป็นคนอีสานนะ พูดได้ภาษาอีสานแต่อาจารย์ไม่พูด บางคนบอกว่าอาจารย์อยู่ใต้หรือเปล่า ใต้โคราชนี่นะคะ ขอนแก่นนะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป๊ะเลย ไพ่ใบแรก ไพ่ใบนี้เขาอยากออกมานะคะ เป็นไพ่ของ Temperance ชาวราศีธนูนะ ความสัมพันธ์ของคุณมันค่อนข้างเปราะบางเนาะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องมีความ balance ในความสัมพันธ์นี้ หรือในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องแบบว่า พยายาม balance 2ความสัมพันธ์หรือว่า2สถานการณ์ให้มันไปด้วยกันได้ ก็แสดงว่าในความสัมพันธ์ส่วนหนึ่งมันอาจจะติด commitment ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะคะ แต่คนคนนี้โดดเด่นที่ชาวราศีธนูเลยนะ คนราศีธนูเนี่ยจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆนะคะ บทจะนอยก็นอยนะ คนราศีธนู แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ดูมีความสุขุมนะคะ เป็นคนที่อารมณ์ไม่ร้อน แต่ไม่ใช่คนอารมณ์ร้อนแบบโผงผางแบบวุบวับวับไม่ใช่ แต่ถ้าบทที่เขา ไม่ชอบถูกใครหักหน้า หรือไม่ชอบถูกใครมาว่าเสียดสีหรืออะไรก็ตามแต่ เขาจะแสดงอาการทันที แล้วเขาก็จะหยุด ด้วยการนิ่งใส่คุณทันที นี่คือชาวราศีธนูนะ คุณจะสังเกตได้ ถ้าคุณมีแฟนเป็นชาวราศีธนูนะคะ เพราะฉะนั้น Temperance เขากำลังพยายาม balance อะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ โดยเฉพาะ balance ความรู้สึกของเขา มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันดูได้ทุกสถานการณ์นะของไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหน คนคนนี้ไพ่ใบแรกเนี่ยอาจารย์ก็สามารถจับพลังงานเขาได้รู้ว่าเขาน่าจะพยายามควบคุมอารมณ์เขา ควบคุมสติ ควบคุมอารมณ์ ควบคุมความรู้สึกที่ไม่ให้แบบโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จนสูญเสียเรื่องใดเรื่องหนึ่งไป ถ้าเขาโฟกัสเรื่องของคุณ เขาก็จะหยุดโฟกัสเรื่องของคุณ พยายามที่จะ balance ให้มันแบบว่าให้มันเท่าๆกัน ไม่คิดเรื่องของคุณมากจนเกินไป จนทำให้เสียงาน และก็ไม่ทำงานหนักมากจนเกินไป จนทำให้เสียคุณนะ นี่คือ Temperance หรือสถานการณ์นี้อาจจะมาจากสถานการณ์ที่มันจะต้องเลือก แต่มันยังเลือกไม่ได้ มันก็เลยอาจจะต้องเป็นสถานการณ์ที่ต้องพยายาม balance หรือในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังรู้สึกว่ามันยังไปเรื่อยๆอยู่ มันยังหาความชัดเจนไม่ได้ ซึ่งตัวเขาเองอยากจะชัดเจนกับคุณไหม อยากชัดเจน แต่ในเมื่อในขณะถ้าสมมติฝั่งเขามี commitment อยู่แล้ว หรือฝั่งคุณมี commitment อยู่แล้วเนี่ย มันทำได้อย่างเดียวก็คือประคองความสัมพันธ์นะ สองถ้วยเป็นการประคองความสัมพันธ์ เป็นการประคองความรู้สึกเป็นไปได้หมดนะคะ แล้วก็ไพ่ Temperance เนี่ย มันอาจจะเป็นไพ่พลังงานของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะเป็นไพ่พลังงานของการที่คุณเพิ่งจะมีปัญหากัน ตัดจบกันนอยกันงอนกันเมื่อ 2-3 วันก่อน หรือเมื่อสักครู่นี้ด้วยก็ได้นะคะ ชาวราศีธนูนะ ไพ่ใบต่อมานะคะ ไพ่ของ Nine of Cups จริงๆแล้วคนคนนี้เนี่ยนะ อาจารย์บอกตรงๆว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีตัวเลือกเยอะ มีคนเข้าหาเขาเยอะ มันก็เป็นเรื่องปกติถ้าเขาหน้าตาดี option ครบนะคะ หรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูง มันก็เป็นเรื่องปกติที่ผู้หญิงจะจับจ้องเขา ผู้ชายจะจับจ้องเขาเป็นเรื่องธรรมชาติเลย คนคนนี้เขาดูเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะ แล้วเขาก็รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยกับคุณ มีความสุขทุกครั้งที่ได้มีคุณอยู่ในชีวิต และก็ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตเหมือนเดิม ถ้าถามถึงความรู้สึกถ้า9ถ้วยนะ ถ้าถามถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เพราะว่าเราอ่านเรื่องของเขากับเรื่องของคุณ อาจารย์เชื่อว่า 100% เต็มเขายังมีความรักคิดถึงและเป็นห่วงคุณอยู่ เพราะว่า9ถ้วยเนี่ยมันคือความรัก แต่อีก1ถ้วยเนี่ยมันก็คืออยู่ที่คุณไงนะคะ9ถ้วยนี่คือมันล้นละ มันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคะ แล้วก็ถามว่าวันนี้เขารู้สึกโกรธเคืองคุณไหมไม่ชอบคุณไหมไม่อาจารย์เชื่อว่าเขายังคิดถึงเรื่องราวของคุณอยู่แต่มันจะออกอาการแบบว่าทำให้คุณเห็นว่าชอบคุณมาก alert คุณมากไม่ใช่เขาแน่นอนเพราะว่าเขาเป็น temperance เขาจะไม่ค่อยแสดงออกท่าทีหรือว่าจะทำให้คุณได้รับรู้แล้วว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะ9ถ้วยนะเป็นคนที่ดูมีความมั่นใจในตัวเองหรือตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าเขามีความพึงพอใจกับการได้เป็นชีวิตแบบนี้กับการมีตัวเลือกเยอะๆมีคนโน้นคนนี้มาโน่นนี่นั่นให้เขาได้แบบว่าเติมความกระชุ่มกระชวยก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ตัวเลือกเยอะแน่นอนแหละ9ถ้วยนะไพ่พลังงานของ3เหรียญนะคะ Three of Pentacles ชาวธาตุดินนะคะเป็นพลังงานของการหวนคืนเป็นพลังงานของการอยากกลับมาปรับความเข้าใจเป็นพลังงานของการขอโอกาสได้ไหมเรื่องราวอะไรที่มันเคยจบลงกันไปไม่ว่ามันจะจบกันไปนานแค่ไหนจบกันไปเป็นปี2ปี3ปีหรือ2วันหรือ2นาทีหรือ10นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ตามแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าคนนี้ เขาอยากกลับมานะคะ3เหรียญเขาอยากวนกลับมาอยากมาขอโอกาสอยากจะมาแก้ไขสถานการณ์ที่เขารู้สึกว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาอาจจะทำผิดต่อคุณหรือคำพูดที่เขาพูดกับคุณแรงๆหรือแม้กระทั่งการกระทำอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่ตรงนี้ล่ะค่ะเขาอยากจะวนกลับมาเพื่อ มาขอเคลียร์ขอคุยนะคะเป็นการขอเคลียร์ขอคุยกับบางคนอาจจะมีปัญหากันเรื่องของการสื่อสารเขาอาจจะอยากมาขอโทษกับคำพูดที่เขาพูดกับคุณไปวันนั้นไม่ได้มีเจตนาหรือไม่ได้ตั้งใจที่ทำให้คุณต้องเจ็บอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน3เหรียญเป็นการวนกลับมานะชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันนะคะไพ่พลังงานของ Seven of Swords พลังงานชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มาจากโลกโซเชียลติดต่อกันผ่านรักออนไลน์เดทออนไลน์เว็บไซต์หาคู่ก็ได้7ดาบนะคะสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณอาจารย์เชื่อว่าเป็นสถานการณ์ถูกแทงข้างหลังนะคะทำอะไรลับหลังคิดไม่ซื่อนะคะหรือว่า มีอะไรที่ยังปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ในความสัมพันธ์นั้นนะคะคุณอาจจะไปจับโป๊แตกได้บางเรื่องที่เขาปกปิดคุณที่เขาโกหกคุณหรือตัวเขาณขณะนี้นะณขณะนี้ถ้าคุณไม่ได้บล็อกการติดต่อสื่อสารกันอาจารย์มั่นใจว่าเขาแอบส่องคุณอยู่นะคะแอบส่องแอบสืบเรื่องราวของคุณแอบเกาะติดสถานการณ์ชีวิตของคุณอยู่แต่ไม่ทำอะไรนะส่องแต่ยังไม่ทำอะไรเพราะว่าส่องเฉยๆส่องแล้วอยากรู้ว่า คุณมีข้อความอะไรที่โพสต์ถึงเขาบ้างคุณมีข้อความอะไรที่เขียนเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับเขาบ้างแต่ขอโทษค่ะ FC อาจารย์ไม่ได้เขียนถึงคนคนนี้แล้วแล้วก็ไม่ได้ฟูมไฟล์แล้วเพราะสังเกตหน้าไพ่คุณนะคุณไม่ได้ฟูมไฟล์แล้วนะคุณเป็นคิง เหรียญถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาแค่อยากรู้ว่าตอนเนี้ยคุณยังรู้สึกรักเขาอยู่ไหมคิดถึงเขาอยู่ไหมยังมีอารมณ์ความรู้สึกนิดๆอะไรกับเขาอยู่หรือเปล่าคือคนพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติอยากมาเช็คเรตติ้งคือเหมือนกับเป็นมาเช็คพลังงานของคุณก่อนว่าคุณรู้สึกยังมีแบบมีใจให้เขาหรือเปล่าถ้ามีใจเนี่ยบางคนก็อาจจะเริ่มแบบอยากจะโทรหาอยากจะส่งไลน์หาอยากจะส่งข้อความหาก็ได้เหมือนกันเพราะตอนนี้7ดาบบอกเลยว่าตอนนี้เขากำลัง อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณหรือ หรืออารมณ์ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกผิดต่อสิ่งที่เขาทำกับคุณก็ได้เขาถึงอยากวนกลับมาขอโทษขอเคลียร์ใจกับคุณนะ3เหรียญกับ7ดาบนะ ไพ่พลังงานของ Nine of Wands นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Nine of Wands ออกมาอาจารย์บอกเลยนะคะว่าคุณยังมี passion กับเขาอยู่นะคะคุณยังมีอะไรที่ มีพลังงานดึงดูดเขาอยู่นะไม่ว่าจะเป็นพลังงานของหน้าตา พลังงานของความดีพลังงานของความซื่อสัตย์ในความรักพลังงานใดๆก็ตามแต่ที่คุณใส่ให้เขาเต็มๆตอนที่คุณมี commitment กันอะ ทั้งความดีความรักที่มีมอบให้เขา การ support เรื่องราวของเขาหรือแม้กระทั่งอะไรก็ตามแต่ที่คุณเคยปฏิบัติต่อเขาเนี่ยมันยังมีอารมณ์ตรงนั้นที่มันยังมีห้วงของความคิดถึงห้วงของความรู้สึกดีๆหรือเขาอาจอยากจะได้สิ่งเหล่านั้นกลับมา การ support การคุยการให้กำลังใจหรือแม้กระทั่งการให้ ยืมเงินหรือช่วยเหลือ support เรื่องการเงินอะไรเงี้ยคือเขาอยากได้สิ่งสิ่งนั้นกลับมานะคะเพราะฉะนั้น Nine of Wands บอกเลยนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันอาจจะเป็นรักทางไกลได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาคนคนนี้เนี่ยอยากที่บอกเลยว่าน่าจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดีนะคะเป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็มาจากทางไกลด้วยแล้วก็จากหน้าไพ่ Nine of Wands เนี่ยนะคะอัศวินถือไม้เท้าเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าเขาอยากเริ่มต้นที่จะปกป้องดูแลคุณเขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตเขาอยากที่จะทำหน้าที่ในการปกป้องดูแลหัวใจคุณการปกป้องคุณเวลาคุณไปไหนมาไหนก็ขอให้เขาแบบคอยเป็นสารถีขับรถให้คุณได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ Nine of Wands นะคะ ถ้าเจอไพ่ Nine of Wands ขึ้นมา ถ้าใครเป็น FC อาจารย์จะรู้ว่าคุณไม่ต้องทำอะไร ไม่ว่าคุณจะผิดหรือถูกคุณไม่ต้องทำอะไรค่ะคุณอยู่เฉยๆเลยโดยเฉพาะถ้าคุณไม่ผิดนะ คุณถือไพ่เหนือกว่าเขาแน่นอนเขาจะกลับมาหาคุณเองเขาจะเป็นฝ่ายกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเองบางคนอาจจะไม่เชื่อแต่อาจารย์เชื่อว่าจากหน้าไพ่มันบอกแบบนั้นเขาจะเป็นคนกลับมาหาคุณเองเขาจะเป็นคนกลับมาติดต่อคุณเองเพราะว่าตอนนี้ Nine of Wands บอกว่าเขากำลังโฟกัสเรื่องของคุณมากๆเลยชาวธาตุไฟนะแล้วก็ คือมีอารมณ์ความรู้สึกที่พุ่งมาที่เรื่องของคุณมากกว่านะคะไพ่ The Tower ชัดเจนไหมคะ ไพ่คุณก็มีไพ่ The Tower อาจารย์บอกแล้วใช่ไหมคะว่าความสัมพันธ์นี้ถ้ามันมีการจบกันแบบกระทันหันเขาก็จะกลับมาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยเช่นกันแต่ว่าคุณจะต้องไม่รอเขาคุณจะต้องทำตัวให้มีชีวิตชีวาที่มีความสุขคุณจะต้องไม่หยุดการใช้ชีวิตเพื่อรอเขาถ้าคุณหยุดการใช้ชีวิตเพื่อรอเขาแล้วมาเจอ Random นี้อาจารย์บอกว่ามาแน่นอนฟันธงตั้งหน้าตั้งตารอเลย เอาแบบ calendar มาตั้งก็คือเอาปฏิทินมาตั้งนับเลยวันนี้นะอาจารย์บอกว่าประมาณ30กว่าวันใช่ไหมหรือ 2-3 เดือนใช่ไหมนั่งนับเลยไม่เอานะคะ เรามีหน้าที่อะไรเราทำชีวิตให้มีความสุขไม่ต้องรอจ่อเขาขนาดนั้นไม่ต้องจ่อรอเขาขนาดนั้นโทษทีและไม่ต้องหยุดการใช้ชีวิตเพื่อรอเขา มีงานไปทำความสุขไป hang out กับเพื่อนไป drink ไปดื่มไปปาร์ตี้ไปช้อปปิ้งใช้ชีวิตปกติ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาเองนะขอให้คุณทำตัวสวยๆแล้วหล่อเข้าไว้แค่นั้นเองคุณกำลังมีกฎแรงดึงดูดที่ดึงเขากลับเข้ามานะไพ่ใบต่อมานะคะชัดเจนนะ Page of Cup 100% เต็ม อะไรที่ทำให้เขาต้องกลับมาหาคุณอีกนั่นก็คือความรักแล้วอาจารย์ก็บอกแล้วว่าคุณมี passion อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันค่อนข้างที่เขาจะรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนคนอื่นอาจารย์ไม่รู้แหละว่าเขาจะเอาคุณไปเปรียบเทียบกับคนที่2ที่3เขายังไงเพราะอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าคุณทำยังไงกับในความสัมพันธ์นั้นแต่รู้แต่ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันมีค่ามากๆสำหรับเขาและสิ่งที่คุณปฏิบัติต่อเขาเนี่ย คนอื่น ทำไม่ได้เท่าคุณทำแทนไม่ได้ ยกเว้นคุณเพราะฉะนั้น Page of Cup เขาต้องการอยากจะ return มาหาคุณมีไพ่ของการ return เกิดขึ้นนะคะไพ่ของ Page of Cup เด็กถือถ้วยและเขาก็รู้ใจตัวของเขาแล้วว่าเอาตรงๆจริงๆถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนอาจจะมีสโลแกนตัวเองว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิดอาจารย์มองว่าระยะทางมันไม่ใช่ประเด็นค่ะถ้าใจสองคนรักกัน มันไม่ใช่ประเด็นมันมาหากันได้ถูกไหมอาจารย์เชื่อเรื่องพรหมลิขิตอยู่ไม่ว่าจะห่างไกลกันแค่ไหนนะถ้ามันเป็นพรหมลิขิตกันมันเป็นคู่กันยังไงมันก็ดึงดูด มันก็จะเป็นแม่เหล็กในเรื่องของการดึงดูดคุณเข้าหากันอยู่แล้วบางคนอาจจะอู้ไม่เอาหรอกค่ะอาจารย์เพราะว่าเขาอยู่ไกลเหลือเกินแล้วไอใน area เขาก็มีผู้หญิงเยอะแยะมากมายอาจารย์เห็นต่างนะตรงนี้อาจารย์เห็นต่างอาจารย์เชื่อว่ามันขึ้นอยู่ที่ความรู้สึกข้างในระหว่างคุณกับเขามากกว่าระยะทางไม่ใช่ประเด็นสำคัญอาจจะเป็นประเด็นก็ใช่แต่อาจารย์มองว่ามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญถ้าเราสองคนรักกันจริงๆมันก็ยังมีอยู่นะเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้น Page of Cup เขารู้หัวใจตัวเองว่าถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้คุณกับเขามันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องมัน long term มัน long distance มากมันห่างไกลกันมากเขาอาจจะ เข้าหาคนที่อยู่ใน area เดียวกันก็อาจจะบอกคุณว่าเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเขาเกิดมาเพื่อความสัมพันธ์ที่อยู่ใกล้ๆ area เขาแต่สุดท้ายแล้ว เขานั่นแหละ จะรู้คำตอบดีว่าความสัมพันธ์ที่มีระยะทางมีระยะห่าง มันโคตรเติมเต็มให้เขาสุดๆเลยนะ Page of Cup นะคะไพ่ของ The Chariot มีการเดินทางเกิดขึ้นชัดเจนเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะชาวราศีกรกฎมันจะมีการเดินทางเกิดขึ้นแน่นอนที่สุดว่าถ้าเขาเดินทางมาหาคุณได้เขาจะเดินทางมาหาคุณแน่นอนคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะมีการตัดสินใจอะไรที่มันชัดเจนกับหัวใจเขาแล้วว่าเขาขอเถอะหัวใจตอนนี้มันเรียกร้องที่คุณอยากเดินทางมาเจอคุณอีกสักครั้งหนึ่งบางคู่บางเคสบางพลังงานอาจจะเจอกันแล้วแต่พอเจอในวันนั้นอาจจะทะเลาะกันหรืออาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์หรืออาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบผิดใจกันก็เลยถอยห่างออกจากความสัมพันธ์แต่ณขณะนี้อาจารย์เชื่อว่าไม่ว่าระยะทางมันจะมีประเด็นนะมีระยะทางหรือ มีอุปสรรคอาจารย์เชื่อว่าคนคนนี้จะไม่คิดว่าระยะทางเป็นอุปสรรคอีกแล้วเพราะว่าความรักเป็นตัวแปรอย่างเดียวที่ทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มันห่างไกลเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันห่างไกลเพราะเราแบบ คือมันไม่ไว้ใจกันอะแต่อาจารย์เชื่อว่าเขาเริ่มรู้สึก รู้สึกกับตัวเองว่า เอ้ย ไอ้ความสัมพันธ์ที่มันห่างไกลเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแน่นแฟ้นมากนะ กับไอ้คนที่อยู่ใกล้ๆมาเห็นหน้ากันทุกวัน เจอกันเรื่องเดิมๆ แล้วก็แถมแบบเหมือนกับเข้ามาหลอกเขา มาอยากได้นู่นได้นี่กับเขา มาสร้างความสัมพันธ์แบบหลอกๆ หรือว่าเฟกๆกับเขา แต่คนที่อยู่ไกลต่างหากล่ะ ที่มีความจริงใจที่ทำให้เขาทวินหาได้ขนาดนี้ การเดินทางเกิดขึ้นกับเขาแน่นอนนะ The Chariot ชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ โอ้ยไม่ใช่ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่ของ Eight of Swords การตัดสินใจเกิดขึ้นกับเขาแน่นอน ถ้าคนคนนี้เขาเคยบล็อกการติดต่อสื่อสารคุณ เขาจะ unblock ออก เพราะว่าคุณดูไพ่ของการตัดสินใจของเขาดาบนี้เป็นดาบที่เหมือนกับมีอะไรก็เรียกว่าฐานน่ะ ฐานของดาบเป็นรูปหัวใจนะ เขาจะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ ถ้าเขาเป็นคนมีอีโก้ เขาก็คงกินอีโก้ไปหมดแล้วตอนนี้ อีโก้เขาจะถูกลดลง และคนคนนี้เป็นคนที่มั่นใจกับการตัดสินใจของเขา ถ้าเขาได้ตัดสินใจและมั่นใจแล้วว่าเขาจะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาจะลงมือทำแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันมีไพ่ของ King of Wands เกิดขึ้น นั่นก็คือการตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง take action อะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ ชัดเจนนะคะว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีนะคะ เป็นคนที่มีโปรไฟล์ดี แล้วก็เป็นคนที่มีความ proud ในตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ออกจะแนวอีโก้ด้วยนะคะ ออกจะเป็นคนแนวแบบอีโก้นิดๆ แต่ไม่นิดละค่ะเยอะด้วย เพราะ Eight of Swords เป็น Eight of Swords เป็นพลังงานของการมีอีโก้ การมีความมั่นใจในตัวเอง คนคนนี้เป็นคนมีโปรไฟล์ดีนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงนะคะ เป็นเจ้าของกิจการ มีบริวาร มีลูกน้อง ค่อนข้างมีคนนับหน้าถือตาเขาค่อนข้างเยอะ เขาเป็นคนที่อยู่บนบัลลังก์ที่มีความสำเร็จ แต่ถ้า King of Wands เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นไพ่ของการเริ่มต้น มันเป็นไพ่ของการตัดสินใจ มันเป็นไพ่ของการ take action และคิดแล้วลงมือทำ คนคนนี้ลงมือทำแน่นอนกับการแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้กับคุณ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรกันอาจจะไม่รู้นะ แต่เขาตัดสินใจแล้วเห็นไหม ไพ่ของ Eight of Swords มันคือการตัดสินใจที่จะ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้กับคุณ คุณทำตัวสวยๆหล่อๆไว้เลย แต่ไม่ต้องหยุดการใช้ชีวิตเพื่อรอเขานะที่รักนะ ไม่ใช่มาเจอ random อาจารย์แล้วโอ้โห เชื่ออาจารย์มากๆเลย จ่อรอเลยไม่เอา ทำตัวให้สบายๆ ถ้ามันจะมามันก็มา ถ้ามันไม่มาก็ปล่อยมันไป เดี๋ยวมันก็คงมาใหม่เนาะ อ่ะโอเค นี่คือ random ช็อตสั้นๆ ให้กับพวกเรานะ ก็หวังว่าเราจะสนุกสนานกันกับการได้ฟัง random อาจารย์ทุกๆวันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ อย่าลืมนะคะ ดึงดูดเอาแต่พลังงานที่มันเป็นพลังงานของเราจริงๆนะ อย่าคิดว่ามัน คืออย่าเขาเรียกว่า ให้ฟังแบบเป็นกลางๆนะ อย่าอินมาก มันเป็นเรื่องของเรา มีบางคนคอมเมนต์บอกว่าอาจารย์ฟังคลิปอาจารย์มาเป็นปีละ ไม่เกิดขึ้นสักที แต่บางคนนะเข้ามาฟังครั้งแรก ที่อาจารย์ชอบทำ random พิเศษอะภายใน 48 ชั่วโมงใครจะติดต่อมาเขาบอกว่าขณะที่ฟัง random อาจารย์อ่านอยู่เนี่ยเขาติดต่อมาจริงๆ ก็มีนะคะ มันก็แล้วแต่จริตหรือว่าดวงมันสมพงษ์กับ random ไหนนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากจะให้พวกเรามีความศรัทธานะคะ ถ้าเรามีความศรัทธายังไงความรักมันจะเกิดขึ้นกับเราแน่นอน บ๊ายบาย